อย่าให้วัยรุ่นหนุ่ม
มึงสงสัยอะไรเนี่ย
เหลือกันบ้างไหมไม่ไรมนญาติให้น้องโมนัสสักพวง สวัสดีครับขอกราบก่อน จากใจน้องมันน้องใหม่ แม่เป็นแม่งง ไม่คงไม่ได้ เหลือกันบ้างไหม แดงเขียวๆถ้าแม่จะให้ ก็รีบให้ เพราะมันออกได้ฉากเดียว
ร้องน่าสงสารใช่ไหม
ใครมารีบไป
แล้วหลานไม่ร้องเหรอ
ไหนถามเขาเลยเขามีอารมณ์ร้องหรือเปล่า
อ๋อ
หนูร้องก่อนไหมเติ้ล ร้องนะ
อะไรนะ อ๋อเป็นเด็กขี้อายเหรอ
มึงอย่าเพิ่งไปทักสิ
เอ้ยขอลงแล้ว
ลงแล้วเนี่ยแหละ
ร้องเหมือนมึงเลย ไม่ค่อยรู้เรื่อง
เด็กอายุเท่านี้จะเอาอะไรมากขนาดกูโตป่านนี้ยังร้องไม่รู้เรื่องเลย
นี่ ชื่ออะไรเราอะ
เอาอยู่กันมาตั้งนานยังจำไม่ได้เหรอ
เรารู้แล้วแต่ว่าบอกคนดูเขาก่อน Google ไปรับรางวัลเดินไปได้เหรอเด็กอ๋อมีเรดาร์ด้วย
มันต้องปรับเข็มก่อนมันถึงจะเดินไปได้
ขวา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  เฮ้ยเลยเฮ้ยไปไหนเนี่ย
เขาตีโค้ง
อ๋อ ชื่ออะไร
จำไม่ได้เหรอเราอยู่กันมาตั้งนานแล้วอะไรล่ะ
คุณเพชรนิน ส่วนแม่ให้นามว่านาตยา แต่มีปมด้อยเกิดมาแม่ไม่รัก ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรว่าเหตุใดกัน ตั้งแต่เกิดมาจำความได้ ไปหาแม่ทีไร แม่ต้องนั่งร้องไห้ทุกวัน เอาตังล่วง
เขาเห็นไม่ต้องบอกนะ
แม่นั่งร้องไห้ แล้วที่สำคัญเลยแม่เกลียดชังด้วย
แม่นั่งร้องไห้ จริงเหรอจริงๆมึงไม่ต้องไปคิดมากหรอก
ต้องขอใจแบบนั้นจริงๆนะ
พอแผ่นดินเขาก็เป็นโจร
นี่ แล้วอีกอย่างหนึ่งเรื่องของมะยม มะยมเป็นสาวที่
เดี๋ยวอะไรนะ
บาส
ใครเรียกใคร
หมอเรียกบาส ช่วยทำมาหากินเนาะ มะยมเป็นผู้หญิงที่ ม่อนชอบตามตื้อผู้ชายไม่รู้จักหยุดจักพัก แล้วที่สำคัญเลยมะยมโตเป็นสาวแล้ว
พบกับ
ม่อน
เค้กเหล็กสีครับ ดาวร้ายทีมงานครับ ฝ่ายหญิงครับขอบคุณสำหรับเจ้าของรางวัลครับ
แอบรักผู้สุริยามาตั้งนานแล้วน้องสาวไม่ยอมค่ะพอเริ่มเป็นสาวปุ๊บฉันก็อยากจะมีผัวปั๊บเลย แต่มาหาทุกวันเนี่ยนะบอกตรงๆเลยบ้านยังปิดสนิทเลยไม่เคยเจอเลยวันนี้เดี๋ยวต้องลองเรียกดูก่อน อยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้
ไอ้นี่บอกอะไร เฮ้ยหลานมันจะมีเรื่องหยุดก่อนแล้วใจเย็นลูก โอ้โหจะโดนเด็กเล่นซะแล้ว มันคงรำคาญอะเนาะเสีย
อะไรวะ
เฮ้ย
มีเรื่องตลอดเลย
มันคงนึกว่าอีนี่เป็นห่าอะไร
ใจเย็นลูกอย่าไปกัดเขาลูก เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มีตังค์นี่มีตังค์นี่
หลานมึงเอาเรื่องคนเหมือนกันนี่หว่า เฮ้ยเสียงอะไร
เฮ้ยเสียงว่าเสียงไม่ยมแน่เลยว่ะ
กูจะไม่อยู่เดี๋ยวเรียกอีกทีนึง
ใช่เหรอ
เอาไงดี
เฮ้ยหลานจะมีเรื่องเลย
เอาอะไร
อะไรอะไร
แหกปากทำไมเขารับรางวัลอยู่
เขาจะมีเรื่องกัน
เขา
เฮ้ยทำท่าผมไปเที่ยวก็
มาหลานมา
ไปดูเรื่องหลานมันทำอะไรตอนเนี้ย
มันถือของไม่หมด
เขาบอกว่าตะโกนทำไม
อะไรนะ
ได้ยินไหมเนี่ย อ๋อ
เอาไป
เขารับรางวัลอยู่อย่าเพิ่งไปกวนเขา เด็กมันรำคาญมันน่ะ
มันงงอะมันแหกปากไป
ขอบคุณครับไอ้หนูมานี่ลูกมานี่ลูก อาจจะคงไม่ได้ยินแล้วล่ะ ขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของรางวัลด้วย
เข้าไปแล้ว
กูจะไม่อยู่
ขอบคุณครับสำหรับรางวัลครับ
เขารับรางวัล
เฮ้ยมึงจับหลานไว้ก่อนนะ
แล้วหลานกูเข้าไปไหนแล้วล่ะ
รออยู่ครับ
แล้วมาวะ มาเอามา ไม่เอาแล้ว ไอ้เรือทะเลเข้ามา แหกปากแหกคอเขาก็
กูกลัวไม่ได้ยิน
เฮ้ยเสียงใคร
ไม่รู้ว่า
มะยมแน่
จะอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้
เสียงไม่ยอมแน่เลย
ไปบอกเลยรู้ใจกันอยู่แล้วไม่ชอบ
ไม่ชอบ